ตอนนี้ก็เป็นพิธี ทำพิธีกองหด ของพี่น้องชาวบ้านเกียรติ วัดโพธิ์พฤกษาราม ตำบลเกียรติ อำเภอเขมราฐ อุบลราชธานี มาเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเด้อ เข้ามาหดบัดทีนี้ มารวมเป็นสักขีพยาน มารวมประเพณีของชาวพุทธเฮา ได้อานิสงส์แฮง อานิสงส์สูงพี่น้อง เอาลุกขึ้นมาทั้งนั้น ลุกขึ้นมาเด้อครับเด้อ มาทำพิธีซอยกันเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้วพี่น้อง แบบนี้ สืบฮอยตาว่าฮอยปู่ ลูกหลานก็จะได้เฮ็ดต่อไปในภายภาคหน้าเนาะครับเนาะ อันนี้คือพิธีหด กองหด บุญพระมหาเวสสันดรชาดก ของพี่น้องชาวบ้านเกียรติ วัดโพธิ์พฤกษาราม ครับผม นั่น พระคุณเจ้าเพิ่นก็ยันโตให้เฮามีความสุขความเจริญ ได้ร่วมประเพณีนำ ได้บุญนำพี่น้อง ได้เห็นฮีตเก่าคองหลังพร้อม ว่าเป็นจั่งใดเนาะครับ เฮ็ดแบบใด ตอนนี้ท่านพระครูเจ้าอาวาสวัดถ้ำพระศิลาทองเป็นผู้นำทางพิธีทั้งสองรูปเนาะครับ กับท่านผู้ใหญ่บ้าน คุณชาญชัย ทองทับ นำพาพี่น้องทำพิธีหด กองหดมีสองกองหรือว่าสองรูปเนาะครับ เป็นประเพณีมหาเวสสันดรชาดก ของพี่น้องชาวบ้านเจียดเราเนาะครับ บ่หนาวดอก บ่หนาวดอก เห็นรองเท้าข่อยบ่ เห็นรองเท้านางบ่ เดี๋ยวนะ นางสิลงไปก่อนเด้อ นางสิลงไปหดนำเพิ่น บ่ นี่ก็ได้ เดี๋ยวไปหดนำเพิ่นพี่น้อง
เป็นแม่ออกคำเพิ่นเลยเด้อ เดี๋ยวเรามานะ
อันนี้พิธีทางสงฆ์นะครับ สาธุ สาธุ หดนำเพิ่น อุ้ย บ่ถืก
ถืกบ่
บ่ถืก ประเพณีทางสงฆ์ในพระพุทธศาสนาพี่น้อง เป็นบุญมหาเวสสันดรชาดก เอา เพิ่นพอแล้ว อาจารย์เพิ่นพอแล้ว เพิ่นพอแล้ว เพิ่นหดอีกอยู่ เพิ่นพอแล้วอาจารย์ มา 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 โอ้ย มากับไผ ผู้ใดมาไปส่ง เออ
มาเด้อ มาเด้อ สุดท้ายเด้อบาดนี้
โอ้ย ลูกละ อย่าเต้น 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 มา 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 ว่าสิไป ไปลืมเลยแม่ ลืมเลย <laughs> มันหลายอย่างโพดก็ลืมเลย แม่สีบ่ได้มาตัว เอา เรียบร้อย นี่พิธีหดทางสงฆ์เฮาพี่น้อง กองหด กองหดนะครับผม สาธุ สาธุ ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่เข้ามาชมประเพณีเด้อ ที่มาติดตาม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กำปั้นเลยเนาะ
กำปั้นบ่ อ๋อ กำปั้น เอากำปั้นตีฆ้องพี่น้อง ประเพณีกำปั้น โอ้ ดัง โอ้ ดัง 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 กำปั้นตีฆ้อง ประเพณีอีกแบบหนึ่งที่บ่เคยเห็นพี่น้อง ที่บ่เคยเห็นเลยแบบนี้ กำปั้นตีฆ้อง ขนลุกยาบๆ พี่น้อง สาธุ ขนลุกเลย ขนลุกเลย โอ้ย คือตีก้อย <laughs> คือตีก้อยเด้อ เออ
บ่ดังบ่
<laughs> เอา สาธุ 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 เรียบร้อยบัดนี้ สาธุครับผม
เสีย